เอาเลย
อ่ะแล้วแหละไม่ต้องห่วง อ้าว กดเลยเลย
เอากดเลยสิจะรออะไร
กดเร็วกดเร็วไปไหนนี่ โอ้โห
What
เสียใจมากอดเล่นเกมเลย โอ้โห การ์ดจอใหม่การ์ดจอเอ้ยการ์ดจอพัง
เอาค่ะ
นี่คุณ Angel Eye การ์ดจอพังสวัสดีคุณ Angel Eye ครั้งครับสวัสดีครับ ก็ อยู่กับผมใน H1Z1 อีกรอบ
เสียงเขาเบาไหม
ฮะ
เสียงเขาเบาไปไหม
ไม่ พอดีพอดีพอดี
แน่ใจนะ
แน่ใจ I'm sure
เสียงมันดูเบากว่าเมื่อวานหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่คิดไปเองเปล่า รอบนี้จะชนะไหม
ก็ไอ้ไมค์ตัวเก่ามันไม่ใช่ไมค์คอนเดนเซอร์มันเป็นไมค์แบบไมค์เสียบแจ็คแบบว่า กาก
อืม
ตัวละเป็นร้อยร้อย600อย่างเงี้ย ใช่ไหม
อ่ะฮะ
อันนี้มันไมค์คอนเดนเซอร์แบบ USB ไง แต่นี่เขาตั้งแบบให้มันใกล้ๆปากไงแต่ดันไม่เอามาใกล้ปากมันจะชัดไหมล่ะนี่
ก็เอามาใกล้ๆดิ
พอดีพัดลมเจาะตัวไงแบบร้อน
อ๋อนี่แอร์จ่อหน้าเนี่ย
กด
แอร์จ่อหน้าเสียงลมเข้าหรือเปล่า
เนี่ยได้ยินไหมนี่ใกล้ไป
น่ะอันเนี้ย
<laughs> อันนี้คือน่าจะทิ่มลงไม้ น่าจะทิ่มลงไม้อยู่แล้ว
เออ
ประมาณนี้แหละน่าจะได้ยินแล้วแหละ
เอาลืม
ใช่ไหม
สวัสดีคอตตอน FB ครับสวัสดีครับคอตตอน เฮ้ยตอนนี้หน้าจอเป็นไร
สวัสดี
หน้าจอเราเป็นไรเนี่ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นาย
เฮ้ยเราลงมาได้ไงเนี่ยเราลงมาตอนไหนเนี่ย มาถึงเล่นเลยเลย
โอ้โหมีคนลงมาเพียบเลยอะ
มาถึงเล่นเลยเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย มาถึงเล่นเลยแหละ
อันนี้ก็งงเหมือนกัน
มีรถไหมในนี้ ดูรถให้หน่อย
มีรถ มีรถมีรถ
มีคนอยู่ในบ้านออกเลยขับออกเลย
มีคนอยู่มีคนอยู่
ขับออกเลยเร็วดวงดวง
แกขับไปแล้ว
ไอ้บ้ามันเอา spark ออกมันเอา
แกขับ
spark ออก มันเอากุญแจออก จอกระพริบลื่นหัวแตกไหมครับ GTX 1060 ลื่นครับลื่นลื่นหัวแตก ลื่นเลย แต่ว่าเล่น
ไม่คืองงอะคืองงอะยังไม่ทำอะไรเลยอะ มันโดดร่มเฉย
ใช่ มาถึงโดดร่มเฉยเลยงงเหมือนกัน ก
เสื้อผ้ายังไม่เปลี่ยน
็ เล่นลื่นครับ FPS คงที่เหมือนเดิมก็ประมาณ FPS ได้อยู่ได้อยู่ ลื่นเล่นลื่น เปิดนี่เปิดไฮเปิดสูงระดับสูงทุกอย่างเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนอัดมันแหลกหรือเปล่าเพราะว่า bitrate มัน drop ไม่รู้เป็นอะไร bitrate
ไม่รู้เป็นอะไร
ก็ตั้ง <laughs> อะไรเนี่ยตั้ง bitrate ไว้สูงเหมือนกันอยู่นะ ประมาณ 5,000 bitrate 5,000 ทีนี้ มัน drop ลงมา
อาตมาว่า น้องชิว ได้บ่นยาวเกินไปแล้ว
ไม่บ่นก็เงียบเลยครับคราวนี้ ไม่บ่นก็เงียบเลย
นี่ไหนไหนโชว์มงกุฎเด้อ๋อ
เฮ้ย ยังไม่โหลดยังไม่เข้าหน้าเลย
เมื่อวาน
ยังไม่เข้าเลย
โหนี่ไงกากไงบอกแล้ว ที่เข้ามาตั้งนานนะ
อ๋อ
เห็นมงกุฎไหมไอ้หนู
เห็น
มาใส่คู่กันมา เมื่อวานชนะไปแล้วนะ วันนี้ต้องชนะอีก Come on baby ถอดแว่นด้วยน้องมา
ถอดแล้ว
คนยังน้อยอยู่ใช่ไหม
น้อยอยู่
เรามาทำบัตรสีกันไหม
ฮะ
<laughs> เราเล่น
ฮะ ฮะทำอะไรนะทำอะไรนะ
ไม่มีเก้าอี้อ่ะ ทำท่ายาก
ไม่นี่ไง มานั่งเก้าอี้มานั่งสองคนนะเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ย เราจะข้ามผ่านคืนวันที่เลวร้ายไปด้วยกัน
แรมนี่กะเอาเหลือๆเลยเหรอครับ เหลือแน่นอน
ไอ้บ้ามันไม่ใช่ท่านี้ เขาไม่เห็นไว้เห็นไม่ชัดนี่นี่ เอาอย่างนี้เลยอะ
แรมก็ประมาณ24กิกะไบต์เดี๋ยวว่าจะเพิ่มอีกสักให้เป็น32ก็พอละ
ดอกหมวกออกด้วยนะดอกมงออก เดี๋ยวเวลาใส่หมวกใส่ไม่ได้ โอ้ ตั้งตั้งกันครบไข่ เดี๋ยววันนี้เป่าเปาจะมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็มาปอปอไปอ่านหนังสือ
ถ้าเป่าเปามานี่คือชนะบอกเลย
ปอปออ่านหนังสือสอบวันนี้สอบ
โอ้โห ลงไม่เคยดีเลยชีวิต
นั่นไงไอ มีแคมป์ด้านล่างดิ่งเลย
กันดารแท้ ไหนอะแคมป์ด้านล่าง
เนี่ยด้านล่างเนี่ยเห็นเปล่า
เฮ้ยมีคนลงมีคนลง
ก็
ชิวมีคนลง
ด่วนเลยด่วนเลยไง
ชิวชิวมีคนลง
เฮ้ยมันบั๊กอะไรเนี่ยอะไรวะเฮ้ย
ชิวโหเพียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาอยู่แล้วไปแล้วเว้ย
ปืนสักกระบอกอะไรก็ได้เฮ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้
ไม่อยู่ เออชิว
อะไรวะ เฮ้ย
ฉันไปแล้ว
เฮ้ย
ฉันวิ่ง ฉันจะวิ่งหนี ชิวแกรอดปะเนี่ย
เอ้าฆ่าตายเอ้าฆ่าได้หนึ่งคนแล้วก็ตายอะ โอ้เกมปัญญาอ่อนละ16นี่ก็เยอะแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> ใช่ครับ16ก็เยอะแล้วแต่
เราจะข้ามผ่าน
ก็อยากได้32เนี่ยแหละดีนะ32
คนดูแบบ
อะไรอ่ะเฮ้ยแบบมันว้าเว้ยพี่ปิงพี่เล่นเซิร์ฟไหนเนี่ย
อะไรของชิวเนี่ย เดี๋ยวเขาเดินไปให้มันฆ่าก่อน
เฮ้ยแบบเดี๋ยว
โอ้โห
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ยังแหลกอ่ะเมื่อกี้ยังแหลกอ่ะ
เขาเล่นอยู่
คนดูน่าจะเห็นนะเมื่อกี้ แหลกมากเมื่อกี้แหลกมาก เดินไปวาร์ปวาร์ปวาร์ปเลย
<laughs> โอ้ยไม่ไหวว่ะอุตส่าห์เล่นเซิร์ฟที่แบบ เขาเรียกร้อง
ก็ US ใช่ป่ะ US เหมือนเดิมอ่ะ
ได้ US ไง
ทำไม ลงไปทำอะไรใต้ map ครับนั่นแหละมันลงไปทำอะไรใต้ map ไม่รู้สักพักหนึ่งออกมาตายเลย
ไม่ต้องถาม ว่าเราไปทำอะไรใต้ map ถามว่าเขาเคยโดนธรณีสูบมาแล้ว ทะลุบัก ภูเขาจำได้ปะ <laughs> วิ่งวิ่งทะลุ
ได้จำได้แล้วบอกว่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะเดี๋ยวเออรอแก๊สมาตายพร้อมกันยิงสวนอัดตายเลยก็ยังงงนึกว่าใครยิงโถ โดนหักหลัง
ไอ้ยอันนั้นมันรอบอีกรอบนึงดีรอบที่ออฟเล่นด้วยอ่ะที่วิ่งทะลุอ่ะ ที่วิ่งตีนแตกอ่ะไม่ได้อ่ะ
เนาะ
ทะลุไปเลยอ่ะ หายไปเลยอ่ะ
หายไปเลยอันนั้นจำได้จำได้
จำได้แน่ใจ
แน่ใจไอ
เจ้าปลาทองน้อยเจ้าปลาทองน้อยของฉัน เอ๊ะ เจ้าอยู่
เฮ้ยมาถึงถอดเสื้อทำไมเนี่ยอ้าว
ข้าไม่เห็นเจ้าเลยโอ้โหเพิ่งโหลด
เอ้า
เอ
เอ้า
เอ
ใครฆ่าเราตายเนี่ยเฮ้ย
โน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ตายได้ไงเนี่ย
ชิวเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว เฮ้ยเราตายได้ไงอ่ะ
เอา
เอ้า
ชิวหลุด
หลุด
วอต
เอ้า
เอาแล้ว ของชิวเนี่ย
โอ้เกม เกมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
บัก
เฮ้ย
บักขนาดหนัก
อะไรเนี่ย มาถึงเข้ามาปุ๊บอ้าวเสื้อผ้าหายสักพักหนึ่งกลับมาอ้าวตายเลยโอ้ H1Z1 คือเกมตลกใช่ H1Z1 คือเกมตลก
อะไรวะ
<laughs> เข้ามาที่ตายเลย โอ
อะไรของชิวเนี่ย
้ ไม่รู้ นี่
อ๋อตายเฉย เก่งเกินไปแล้วนะ มามามา
โอ้เข้ามาเลยแบบอย่างฮาเข้ามาอย่างฮา
มันบั๊กหรือเปล่านี่
ไม่รู้
ไม่ใช่เข้าไปนี่โดดร่มอีกนะฮาเลยนะเนี่ย
เออเข้าไปกระโดดร่มนี่ฮาเลย
เออเข้าไปโดดร่มเฉยเลย มันกำลังคนมันกำลังได้พอดีมั้ง อ้าวดูภาพปิดปากอ่ะ มันบั๊กแล้วค่ะ จุดก็บั๊กค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยวันบัคแห่งชาติใช่ปะ รอบนี้จะเป็นอะไรอีกครับไม่แน่ใจครับรอบนี้มันโหลดนานอย่างนี้คงได้โดดร่มแล้ว
ดูดิเสื้อผ้าบั๊กไม่รู้เลยว่าตัวไหนแต่ก็รู้อยู่เพราะใส่บ่อย
นะ นะ นะ
อ้าว ชิล
ฮะ
จะตายอ่ะ
ฮะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย รีเปาได้ด้วยเฮ้ย
นี่ชิลเขาว่านะ ชิลน่า จะลองออกเกมเข้าใหม่นะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจอดำแป๊บ อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งมันมีรีเปาเว้ยลองรีเปาแป๊บหนึ่ง
อะไรของชิลเนี่ย
ไม่รู้มันตายอีกแล้ว
ไปดูดิ
แล้วโห
ใน stream
อะโถเดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึงครับออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึง
โธ่
มาปุ๊บตายเลยมาปุ๊บตายเลยงงเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย อุตส่าห์ซื้อไมค์ เปิดซิงมาเพื่อจะได้เล่น อืม
อืม ฮ่าไอเกมเข้าปุ๊บตายเข้าปุ๊บตายชิวตาย ใช่ครับชิวตายครับใช่
ชิลมีคนด่า
กากเฮ้ยคอตตอนคอตตอนใจเย็นครับคอตตอน
ใช่
ชิวเปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวมาถึงมันก็ ยังไงอะตายตายเอง ติดบั๊ก วาร์ปมุดดิน พี่ออกมาชวนก่อนดีกว่าออกมาชวนก่อนดีกว่า
อะไรมัวแต่เล่น
อ่ะมัวแต่เล่นออกมาก่อน
มัวแต่พิมพ์ อะไร โอ้ยอันนี้ต้องโดนแบนออกจากช่องแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
ฮะคนไหน
ไม่สุภาพนะเนี่ยไอ้คอตตอนเนี่ยไม่สุภาพ
แหม แหมคอตตอนรู้นะว่าใครเนี่ยเล่นนั่งเล่นด้วยกันอยู่เนี่ยคอตตอนเนี่ย
<laughs> เอ้ยมีคนผิดสัญญากับเขาแล้วล่ะชิว
ใครอ่ะ
เอมคนที่ เล่นที่ช่อง เจสันออนสตรีมอะบอกว่าจะมาเล่นกับเราตั้งแต่6 โมงอะพี่แกเล่นหายไปเลย
อือฮึ อือฮึ ไม่ไปบอกเขาละ เดี๋ยวส่งคลิป
บอกทำไมล่ะ
เดี๋ยวส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูก็ได้
ส่งไปเลยเนี่ยให้ด่วน ว่า คนโกหก เบี้ยวเขามา2 วันแล้วเนี่ย
อ้ายโห2 วัน ได้เมื่อวานแล้วดิ
เออตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แอบไปเล่น GTA ไง
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่เอามาด้วย
มาไหนเราเพิ่งถึงบ้านอะไม่อยาก
อืม
มีเสื้อตัวนี้ปะเนี่ย โอเค ชิลแกคงไม่ โดนฆ่าตายอีกนะ
ไม่ ไม่อยู่ดีๆมันตายมันตายเพราะอากาศหรือว่ามันตายเพราะอะไรเนี่ย อากาศเป็นพิษ
เพิ่มเสียง
อากาศเป็นพิษใช่ไหมเมื่อกี้มันเลยตาย พิษยังไม่มาเลยนะ เจ้า
ข้าพเจ้าว่า
น่ะเอาอีกแล้ว
เป็นเช่นนั้น
เอาอีกแล้ว มาถึงถอดเสื้อสักพักหนึ่งตายคอยดูนะ
เอ้า
น่ะน่ะ โอเคครับ โอเคครับ
โอเคครับ โอเคครับคือ
โอ
จบ้
จบ <laughs> เกมมันยาวอ่อน
โอ๊ต
ไอ้บ้ามาถึงตายมันอะไรเนี่ย
ย้ายเกมไหมไปเล่นเกมอื่นไหม
ไม่ ไม่เอาเกมอะไรอะ
CSGO นั่นแหละ
เซตโกอีกแล้วเหรอหัวร้อนนะ
ยศมันตกไปเยอะแล้วอะ
หัวร้อนนะ
ยศมันหล่นลงมาเรื่อยๆจะไปยศเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ย อะไรวะชิว ญี่ปุ่นมีปัญหาหรือเปล่า
เดี๋ยว
แบนเกมนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองชวนบ้างเราลองชวนบ้าง
แป๊บแป๊บเกมหลุด
เกมหลุดหรือเธอออก
เกมหลุดค่ะ
User joined your channel.
อุ๊ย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 
สวัส
กอล์ฟ
สวัสดีครับ
กอล์ฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียกใช้บริการได้นะคะ
สวัสดีครับ
อ้าว
ฮะ
อินไว้มาแล้ว
<laughs> ดูแค่ดีเจกอล์ฟ
คุณฝ้ายครับซื้อเกมให้หน่อยเห็นบอลซุนวัน
ก็บอกแล้วก็ไม่เอาเองอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้จะเอาแล้ว
นี่ดูไปดูไอชิวดิ มันเข้าเกมเว้ยแล้วทีเนี้ยพอมันเข้ามาใช่ป่ะมันตายคือเข้ามาตอนที่เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจำได้ป่ะกอบที่กอบดูอะ
อ๋อ
ที่มันต้องรอเวลาที่จะโดดลมอ่ะ มันเข้ามามันตายเลยเว้ย
โดนต่อยตายครับ
ทำจะทำอะไร ไอ้นั่นไงมันไอ้นั่นมันฉีกเสื้อผ้าตาย ไอชิวชวนมาอีกก็ค้างสิ
อะไรฉีกเสื้อผ้านะ
ไม่มันแบบว่าเฮ้ยมันแพ้อากาศเว้ยอากาศเป็นพิษ พิษขนาดพิษเขียวยังไม่มามันก็ตายแล้ว
ทำไมกดไม่ได้
อะไรเนี่ย เร็วเข้ามาชวนไป10รอบแล้ว
เข้ามาได้เนี่ย เป็นอีกอย่างนี้
แถวออกสร้างใหม่อย่าเพิ่งกดนะมาแล้วเนี่ย
อ่ะไม่ต้องเข้าได้ละเข้าได้ละ แหมก๊อฟมาเล่นดิเห็นเล่นแต่เดซีเล่นเดดบาย
ซื้อมาสิ
เล่นอะไร เนี่ยขายปืนได้อีก 200เนี่ย
ซื้อให้สิซื้อให้สิ
แหม
แหม รอบนี้เกมมันจะเป็นอะไรต่อเนี่ยรอบเนี้ย
โอ้
ถ้าตายอีกก็
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวก๊อฟดูมัน
เดี๋ยวถ้าตายอีกคงได้ปิดคลิปแน่เลย
คือเขาเข้ามาเรียบร้อย
<laughs> ตายคงได้ปิดคลิปแค่16นาทีตอนเนี้ย คลิปน้อยคลิปน้อย
อ้าว อ้าว อุ๊ยมันช้า มากเลยอะ
ไม่รู้วันนี้มันเป็นไรเนี่ย เมื่อวานยังไม่เป็นเลย
เกมมันดูแบบ slow motion มากเลยอะ จะทำอะไรแต่ละทีนี่ช้า นี่หลุดปะเนี่ย
ไม่หลุด
เข้าเกมยังเนี่ย
เข้าเกมแล้วโหลดแล้วแหละ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้า Battle Royale
โอ้ยรอแกนานไปแล้วนะ
เสียงคนต่อยกันอ่ะเอาอีกละเอาโอเค เตรียมตัวตายได้เลยยกมือขึ้น
คุณชิว
มันเป็นอะไรวะดูดิ ไหนไหนอยากดูดูไม่ทันสักที
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นครับ ใช่เซิร์ฟมีปัญหาครับวันนี้น่าจะมีปัญหา เซิร์ฟ US มีปัญหาครับวันนี้ แล้ว
ลองเซิร์ฟอื่นไหม
เรายกมือขึ้นด้วย
ลองเซิร์ฟอื่นไหม
สักพักหนึ่งเตรียมตัวตายได้เลย โอ้โห
ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายด้วย ไม่ตาย
สรุป
ไม่ตายเว้ย เฮ้ย รอบนี้ไม่ตายเว้ย แต่ ดีเลยมาก กดอะไรไม่ได้เลย พร้อมโดดร่มครับ พร้อมโดดร่ม
<sighs>
ร่มไม่กลางให้ด้วยแล้ว เอาแล้ว
เออ
เอา
อ่านี่ก็ร่มไม่กลางเหมือนกันแหละ คือตกไปแบบไร้ร่มเพราะว่าตาย
ลงแคมป์ด้านล่างนะ ลงแคมป์ด้านล่างนะ เห็นไหม ลงแคมป์ด้านล่าง
ไม่มีร่มอะไรให้เลยอ่ะ
ปืนก่อนอันดับแรก
โอชิลมันเพิ่งโดด
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย ตก map อีกแล้ว ท่านผู้ชมครับ ตก map อีกแล้ว
ไม่ Chiw Chill หรือว่าเมื่อกี้นี้เขาลงไปตรงแคมป์นั้นแล้ว
นี่ก็ลงมาแล้วเนี่ย
ลงไปแล้วด้วย
นี่ก็ลงแล้วเนี่ย
คือเขาลงไปแล้วอะเขาลงไปตั้งนานแล้วอะแล้วเขาก็เพิ่งมาโดดมาอีกรอบหนึ่งอะคืออะไรวะ
โอเค ตก map ไปแล้ว
แล้วเขาเพิ่ง
ไปละ
แล้วเขาก็เพิ่ง
ไปแล้ว ตก map ละ อะไรเนี่ย เออ ตาย ใช้ได้ ใช้ได้ โดนใครยิงวะ ซันเดอร์ โอ้โห โอ้โห
อะไรวะชิล
อะไรเนี่ย โอ้ย
อ้าย วันนี้จะได้เล่นไหมนี่
ไม่รู้
เพราะว่าแกมีปัญหาเองหรือเปล่าวะ
ไม่น่าใช่
ทำไมเขาไม่เห็นมีปัญหาเลยเด็ก
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
แต่มันดู หน่วงๆไงไม่รู้นะเดี๋ยว เราลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูไหม เอาไหม
ได้ ลองเปลี่ยน
เซิร์ฟอะไรดีอะ
EU ก็ได้ AU ก็ได้ EU ก็ได้คนเยอะ
แกสร้างแล้ว กัน เฮ้ย
create ตัวละครยังไง ออกไป create ก่อนได้นะ อ๋อ create ไม่ได้ ช่างเถอะ ชวนมา ชวนละ
อ้าว
ชวนละ
Let's go นี่หนูนาร้องไห้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เมื่อไหร่จะได้เล่น อ้ายอย่างเงี้ย อุตส่าห์ทำกันบ้าน กดยังเนี่ย
สร้างตัวละครเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ไง ใครเล่นน้ำลาย ใครเล่นน้ำลาย
ใครเล่น ใครเล่นใครเล่น
เอ้ย
ที่ตลกอะตลกเสียงตัวเองอะในอันนี้คือไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยเอาเข้าเกมแป๊บ
ผมเล่นเอง <laughs> ใช่เหรอครับ
น่ารักเห็นไหมมีคนเข้าข้างเขาด้วย
แน่แน่แน่
น่ารักอะเราอะ น่ารักจัง โอชิล
ทำไมรอคนเดียวมันนานแท้
เสร็จแล้วบอกนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปนอนรอ อะไร
แล้วมันเหลือใครเนี่ย เหลือใครคนหนึ่งอะ
ใครคนหนึ่งอะไร นี่เข้าเกมยังเนี่ย
ยัง มันอยู่หน้ารออยู่เนี่ยมันอยู่หน้ารออยู่เนี่ย
เข้าหมอน ของเขามันยังรอแกจอยรอแกกด จอยเลยเนี่ย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนมาสร้างใหม่สร้างใหม่แป๊บหนึ่ง อะไรวะ
เราเป็นตัวไหนดี แกเล่นเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหม
เล่นตัวผู้หญิงเหมือนเดิมอะตัวเหมือนเดิม ทำไมหรือว่าจะให้เล่นเป็นตัวผู้ชายเหรอ
แล้วแต่จะเป็นตัวอะไรก็ได้
ได้ได้นะเนี่ยรอแล้วเนี่ยห้าคนเนี่ย4 นาที4 วิเนี่ย ใช่ไหม สามแล้วเนี่ย สอง
ไหนวะ
หนึ่ง
เข้ายังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
อ่ะอยู่หน้าไหนนี่สร้างตัวละครยังอะ อ้าวหลุดเลย หลุดเปล่า
What เอามาเอามา อะไรอะไรกันอะไรกัน
<laughs>
เดี๋ยวขอเลือกตัวละครกัน
เอ้ายังไม่ได้สร้างใช่ไหมหลุดใช่ไหมเนี่ย เอ้า
อะไรกัน
เอ้าตกลงใครชวน
เขาชวนแล้วอะ ไป สร้างแล้วนะเนี่ย
จะได้เล่นไหมเนี่ยเข้าไปแป๊บเดียวก็ตายเข้าไปแป๊บเดียวก็ตายนี่นี่20นาทีนี่คือเข้าหน้าล็อบบี้ใช่ไหม 20 นาทีนี่ไม่ได้เล่นใช่ไหมนั่งดูแล้วหน้าล็อบบี้กันเนี่ย
เอ้ย ตอนนี้เราเล่นเกมแล้ว
เราเล่นเกมเข้าดูมาดูหน้าล็อบบี้ครับ20 นาที
ขอให้เซิร์ฟนี้
คือแบบเราจะคืนเวลาใน20 นาทีของคนดูยังไงครับเนี่ย ผมจะคืนยังไงอ่ะ20 นาทีอ่ะ มาดูหน้าล็อบบี้
แก
ฮะ
แกอยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละ
แกเกิดลงมายัง
ยังไม่เกิดเลย
แกจุติยัง
ยัง มันยังโหลดอยู่
ฉันจุติแล้วเนี่ยเห็นไหมต่อให้คอมแกจะแรงแค่ไหน
เน็ตมันไม่ดีเว้ย
<laughs>
วันนี้เน็ต
ปัญหามันอยู่ที่คอมแรงไม่แรงอะอยู่ที่เน็ตแล้วแหละ
วัน นี้เน็ตมันเป็นอะไรแล้วเนี่ยวันนี้เน็ตมันเป็นยาอ่อนมากวันนี้
คืออะไรวะอยู่ญี่ปุ่นทำไมมันกากวะ
ไม่เว้ยวันนี้เน็ต <laughs> แอนจอยบอกไม่เป็นไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะโอเค
เออ
โอเค เตรียมตัวตายได้เลย
อะไรอีกวะ
มาถึงไม่มีเสื้อพี่
เล่น เอาอีกแล้ว ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไปเล่นเกมอื่นก็ได้ไหม
โอ้ โอ้โหวาร์ปวาร์ปใครวาร์ปอะ โอ้นานไงตายบอกแล้วพอพอ พอ
เล่นเกมอื่นก็ได้แหละ
พอโอเค
อะไรวะชิว
ตายแล้วตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว
ไปเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนเล่นเดดบายไหม
เดดบายเหรอ
แล้วแต่เล่นเดดบายเล่นอะไรก็ได้
เดดบายเบื่อแล้วก็ดิ
เดี๋ยวเปลี่ยน stream ก่อน เล่น CS:GO กันอยากเล่นเมื่อวานมันคันไม้คันมือ
ก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยน หน้าปกแป๊บนึง
คือแบบ ยศตกอะ ลงมาเรื่อย
แป๊บนึงขอปิด stream แป๊บนึงปิดเปลี่ยนหน้าปกแป๊บนึง โอ้เกมก็นอกเกม โอเคครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกมเล่นแป๊บนึงเกมมันตอนนี้เซิร์ฟน่าจะมีปัญหานิดนึง
ๆแกมีปัญหาหรือเปล่า
แล้ว ฮะ
แกมีปัญหาคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ ถ้าเรามีปัญหามันก็ต้องนี่ดิ เมื่อกี้ยังเล่น Battlefield ได้อยู่เลย หรือว่าเดี๋ยวรีคอมแป๊บนึง เออรีคอมแป๊บนึง เออ
ตีทำไมอะ
โอเคแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอรีคอมแป๊บนึงครับเดี๋ยว
ตกลงจะเล่นเกมอะไรกันแน่เนี่ย
ลอง H1 อีกรอบนึงกันแหละ
เอาอีบ้าเขาออกจากนั้นมาแล้ว
อ่ะโอเคงั้นก็เปลี่ยนเกมเล่นเป็นเดี๋ยว เจอกันใน CSGO ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่มา นั่งดูล็อบบี้ เดี๋ยวลบคลิปลงใหม่ครับเดี๋ยวไปเจอกันใน CSGO ดีกว่าครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ